ลินป่วยเนาะตอนนั้นเหมือนเราอยู่ต่างประเทศ
จริงๆใช่ไหม
อยู่ไต้หวันแล้วแบบ
ไม่ไม่ใช่เรื่องผู้ชายเลยใช่ปะ
ไม่มีเรื่องผู้ชายแต่ถ้าเรื่องผู้ชายจะไม่มีเห็นน้ำตา
นี่เราเป็นหญิงสตรอง
ไม่ใช่เราจะไม่ร้องไห้ให้ผู้ชาย
แล้วสามแม่เขาร้องไห้กันใหญ่เลย
เราค่อยร้องไห้ในบ้าน
งงมาก
ไม่ออกสื่อไม่จริงๆไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยคนเข้าใจผิดว่าร้องไห้ให้ป๊อป
เออ เคลียร์นะคะอันนี้เคลียร์เลยนะคะ
เคลียร์เลยค่ะไม่มีค่ะไม่ร้อง
ขอเคลียร์หน้าสื่อตรงนี้เลย
น้ำตาพุจะไม่มีให้ผู้ชายนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มีน้ำตาให้ผู้ชายค่ะ
ไม่ให้แค่ลูกเท่านั้นใช่ไหมคะ
กัดปากนิดนึง
ไม่ให้แค่ลูกใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องลูกจริงๆเพราะว่ารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมตัวเองไปอยู่ที่อื่นทั้งที่ลูกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกผิด
แต่ล่าสุดคุณมดดำเขาโป๊ะในรายการมากเลยนะ
ว่า
เฮ้ยมีเด็กแฟนเด็กอ่ะ
อุ๊ย
พี่มดดำพูดอ่ะ
อุ๊ย
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ไปยังไง
พี่มดดำพูดอ่ะ
ไม่รู้มดดำก็พูด
พูดไปงั้นเหรอ
ไม่ใช่เป้ยพูด ก็รอให้เป้ยพูดก่อน
<laughs> อ๋อ
ว่ามดดำพูดมดดำหรือเปล่า
โอเคแต่ว่าตอนนี้ยังไงคะ
ตอนนี้สวยๆ
ขอใจหน่อยค่ะแม่ เออมองหน้าด้วยสิแหมมองหน้าด้วยสิ
ไม่กล้ามองเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เป้ย
จบไปตลอด